ช่วงเวลาแค่เพียงไม่นานที่เราได้มาผูกพัน ความทรงจำที่มีร่วมกันมันยังอบอุ่นหัวใจ เธอคือคนที่แสนพิเศษมาเติมเต็มโลกทั้งใบ ไม่ว่าอยู่ใกล้ไกลเท่าไรอยากคอยอยู่เคียงข้างเธอเพราะเธอ นั้นทำให้ฉันได้เจอคำตอบ อยากขอบคุณจากหัวใจ เพราะเธอได้เติมเรื่องราวมากมายให้ชีวิต เธอคือคนที่ฟ้าส่งมา โชคชะตาให้เราพบกันเพราะรอยยิ้มและความสวยงามเธอเปลี่ยนโลกให้มีความหมายอิงฟ้า มหาชนรู้ไหมว่าคนรักเธอมากมายไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรจะกอดเธอไว้และจับมือเธอไปแบบนี้ ยิ่งรู้จักเธอมากเท่าไรทำให้ฉันยิ่งรักเธอ ความจริงใจแสนดีของเธอมันทำให้ฉันยิ้มได้ โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตให้เราได้มาชิดใกล้ อยากจะอยู่ข้างเธอเรื่อยไปอิงฟ้าอยู่เคียงข้างดาวให้เพลง นี้แทนถ้อยคำที่ฉันจะบอก มันออกมาจากหัวใจ ขอบคุณที่เติมเรื่องราวมากมายให้ชีวิต เธอคือคนที่ฟ้าส่งมา โชคชะตาให้เราพบกันเพราะรอยยิ้มและความสวยงามเธอเปลี่ยนโลกให้มีความหมายอิงฟ้า มหาชนรู้ไหมว่าคนรักเธอมากมายไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรจะกอดเธอไว้และจับมือเธอไปแบบนี้ นานานา นา อยากขอบคุณ ฟ้า ที่ทำให้ฉันได้พบเธออิงฟ้า นานานา นา อยากขอบคุณ ฟ้า ที่ทำให้ฉันรักเธอในวันนี้
แอบไปเห็นนะคะตอนที่ ได้ตำแหน่ง มีคลิปที่เป็นเสียงหู ขอบคุณคุณพ่อค่ะ ไม่รู้ว่า จะยังได้ยินหรือเปล่า แต่เชื่อว่านี่คือสิ่งที่เขาน่าจะภูมิใจที่สุดเสียดายที่วันนี้เขาไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ ช่วงที่ฟ้าประกวดนะคะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ บอกตรงๆว่ามีช่วงหนึ่งที่ โทรบอกพี่ซันว่าขึ้นมาช่วยเก็บของหน่อย เพราะว่าไปต่อไม่ไหว ขอบคุณตัวเองที่สู้จริงๆค่ะ หลายครั้งที่ยอมรับว่าท้อแท้ เหนื่อยใจ แล้วก็อยากยอมแพ้ ขอบคุณ ที่มีแรงสู้ และมีสติ ที่จะกลับมาเดินหน้าต่อ ก็ จะขอทิ้งท้ายไว้ด้วย เพลงนี้ค่ะเพราะรู้สึกว่า เป็นตัวของฟ้ามากๆจากคนที่คิดว่า นักร้องก็คือนักร้องไม่สามารถที่จะไปเป็นอะไรได้มากมาย แต่วันนี้ฟ้าพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้องไม่ว่าคุณจะมีอาชีพไหน ถ้าคุณมีความตั้งใจคุณมีความพยายามคุณมีความมั่นใจคุณก็สามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน
เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนะ ตอนชื่อเสียง จะกลับบ้านนะ ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจน อดจะทนเต็มที่ นางงามบ้านนอกคนนี
จะกล่อมน้องพี่ และแฟนนะ แฟน ก่อนจากบ้านนา เพื่อมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวง
Third runner-up is Miss Grand
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับ
And next up, ladies and gentlemen, the second runner-up is
ที่เมื่อไร
Miss Grand Indonesia.
เมื่อสุริยนต์ สอน ทยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน
That of course means our first runner-up is Miss Grand Thailand.